เอาละ กลับมาอีกครั้งหนึ่งเราจะเข้าไปในห้อง Peach Princess Peach กันนะครับเขาบอกว่า ทุกคนมาหลบอยู่ในห้องนี้ใช่เจอแล้วนี่ไง น้องๆเห็ดมาหลบกันที่นี่ แต่ว่าหัวเจ้าเมืองน่ะกำลังหยดหลบ อยู่ใน throne room ยังไงก็ต้องกลับไปที่ ห้อง เหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรนะห้องประชุมใหญ่นะที่เวลาเจ้าเมืองออกมาประชุมก็ต้องไปห้องนั้นกันยังหลบอยู่ในห้องนั้นนะครับ ทำไมมันช่าง น่ากลัวอย่างนี้ แต่ว่าถ้ามาริโออยู่ ทุกอย่างมันก็จะ safe ใช่ไหม ถูกต้องโอเค let's go now ดึนดึนดึนโอเคเราไปคุยกับ ฮะ เอานี้ไป Princess ต้องมีความสุขแน่ๆเลย ถ้าคุณมีอะไรบางอย่างให้กับเธอ มี flower tap ให้มานะครับ You may not sleep in the princess bed. Have you have the manner? อย่ามานอนที่ของ Princess นะ เฮ้ย โดนอะไรนะเขียวๆ งง ยังไงก็ต้อง save งาน โอเค คนนี้ว่าไง ฉันกลัวเหลือเกิน โอเค งั้นก็ ออกไปนะครับ ผ่านด่านนี้ แล้วเราจะไปเก็บของก่อน หลบไปแล้วก็มาทางนี้ ยังไงก็ต้องมาสู้กับ ชายกาย โอ้โห เอายังไงดี พลังงานในการ ดึงดึงดึงน่าเห็นมะ โดนไปสอง โดนไปสาม อ่า เชน ยี่สิบเอ็ด เย้ อ่ะ ไม่มีใครขึ้น เรียบร้อย อ่าเราได้พลังงานเพิ่ม เอา physical ดีกว่าเนาะ physical มันต่ำเตี้ยเลี่ยดินเหลือเกิน ไหนมาลองดูซิ โอ้ยใครจะไปรู้เนาะใครจะไปรู้ว่าจะมา หกโอ้เยี่ยม ยี่สิบเอ็ด โอเคเขายังชั่วหน่อย ต้องแบ่งพลังงานไปให้เท่าๆกันแล้วเรากลับ ไปเก็บ หีบสมบัติกัน ได้เห็ดมา ได้ดอกไม้มาได้เหรียญมา ต้องดูพลังงานก่อนว่า เราต้องเข้าไปในห้องนี้แต่ว่าเราได้สูญเสียพลังงานไปบางส่วน ยังไงเราต้องกลับไป ไปนอน ทรีคอนตกลงตามนี้ เพื่อเพิ่มพลังเราไม่ต้องใช้มัชรูม เรียบร้อยนะครับพลังงานเต็ม พักผ่อนเต็มที่เราจะไปต่อสู้ กับห้องโถงเออเขาเรียกห้องโถงประชุม เพราะว่าเราต้องไป ไปช่วยเจ้าเมืองที่ติดอยู่ในห้องโถง หลบ ปารันปารันเออโอ นี่มา ยี่สิบเอ็ด สาม สองโดน มีด เรียบร้อย นี่เข้าไปในห้องโถงเจออีกสองไม่เป็นไร ไปเก็บ Yeah!
สาม หก ยี่สิบเอ็ด เออต้องกดย้ำๆหก ยี่สิบเอ็ด เออกดย้ำๆ กด defense ย้ำๆโอเคเข้าใจละ เราจำกัดนะแต่ว่าเรายังต้องการ พลังงานเพิ่มเดี๋ยวเรามาต่อสู้กับตัวนี้ จนได้พลังงานเพิ่มอีกครั้งหนึ่งดีกว่า เนาะ เยี่ยม เราจะฝึกกับตัวนี้แหละ ฝึกกับตัวนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้พลัง สิบสอง สอง อ้าว โอเค โดนสาม มีส เออ เราต้อง มีทางเดียวที่จะต้องเก็บพลังก็คือรอพวกนี้ออกมานะครับเราจะเก็บพลัง ไป เรื่อยๆนะครับ มาอีกตัวหนึ่งได้ไหมอ้าวทำไม โอเค เย้เรารู้จักวิธีป้องกันละ เรียบร้อย เดี๋ยวขอเก็บพลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เราต้องเก็บ โดนไปเยอะเหมือนกัน มี โอ้ จัดไป Yeah หก ได้ไหม ไม่ได้อีก อยากจะได้พลัง โอเค โอเค รู้แล้วทีนี้ ถ้าไม่ฝึกนี่ จะลำบากมาก โดนไปสี่ โอเค เออ yeah หก เออ yeah yeah ดีมาก แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าตัวไหนเป็น เป็นปุ่มที่พลังงาน เอาอีกครั้งหนึ่งน่าจะได้ มีส เออเดีย Yeah เริ่มดีขึ้นละเริ่มดีขึ้นแล้ว Miss Yeah เริ่มมีอะไรแบบ อ่าโอเค ไม่รู้จะทำยังไงมันถึงจะ double ออกมาให้ ตัวนี้แหละที่จะเก็บพลังงานได้ดีขอขอแค่พลังงานอีกครั้งหนึ่งนะครับรอแป๊บหนึ่ง Yeah ได้ดอกไม้ด้วย ได้ดอกไม้ไหม เย้ มาแล้วในที่สุดก็ได้ Super Jump Learn a new Super Jump. Push A right at your land for repeat jump. Put A right at your land for repeat jump. เอา เอช พี หรือจะเอา Physical เอา Physical ดีกว่า แล้วเรา โอ้ยี่สิบเจ็ด ได้ยี่สิบเจ็ด เราจะให้กับไอตัว น้องเมลโล่นะครับได้พลังเพิ่ม อยากจะให้น้องเมลโล่ได้พลังเพิ่ม ให้อยากให้น้องเมลโล่ได้พลังงานเพิ่ม ก่อนจะไปต่อกรกับเน่ได้พลังงานเพิ่มแล้วในที่สุดก็ได้ ค่อยยังชั่วหน่อยเอา physical ดีกว่านะครับ ทีนี้เราก็กลับไป ไปจ่ายสามเหรียญเพื่อ นอน จะได้พลังงานเต็มก่อนไปเจอกับหัวหน้านะครับ ไปนอน ตื่น ตื่นมา ภารกิจเยอะ เซฟงาน เรียบร้อย อ่าเรียบร้อยนะครับเรามาเจอหัวหน้า เฮ้ยทิ้งเววันเวนทุกคนไปไหนกันหมด อ่า we got ourselves new home พวกเราได้บ้านใหม่กันแล้ว อ่าฮะเราสามารถที่จะกระโดดจ้ำได้ทั้งคืนเลยที่นี่ อย่าเพิ่งไป จะไปไหนกันเนอะไม่สามารถที่จะกระโดดได้เหมือนเรา โอ้นี่แหละหัวหน้าใหญ่มาแล้ว อุ้ยยาพี่ดาบ พี่ดาบโผล่ออกมาแล้วเจอพี่ดาบ หัวหน้าเอาแล้วไง อ่าฮะเอาแล้วไงอ่ะ ต้องต่อสู้กับพี่ดาบแล้วนะครับในที่สุด เราพร้อม ยังไงก็ต้องจัดการ เอาเราเอา ไม่ได้ใช่ไหม ทำยังไงดี Toast Assist เพื่อจัดการกับพี่ดาบ ไข่ What is this? X O Defense up Resist one เย้ยี่สิบสี่อึ๊บศูนย์ อึ๊บศูนย์ โดนไปสาม โดนไปนี่ ศูนย์เอา special move จัดการ เอา fireball นี่ละ สี่สิบเจ็ด ตามติดด้วยยี่สิบสี่ ศูนย์ ศูนย์ Yeah miss เอา special นะครับเพื่อจัดการกับ ยังมี fireball นะครับ เนี่ยหรือว่าจะเอา jump ดี jump super jump เอา jump จัดการกับพี่ดาบนะครับ สี่สิบสี่ เดี๋ยว special อะไร อ่าหนึ่งหก Thunderbolt Thunderbolt จัดการ Thunderbolt สี่สิบสี่ โอ้เย่ เรา special jump Thunderbolt ไม่สามารถได้แล้ว ยี่สิบแปด ยี่สิบสอง ยี่สิบแปด ยี่สิบสี่ สามสิบเอ็ด สิบห้า สามสิบ yeah มาละ ยี่สิบสี่ มีส สิบสอง ใกล้แล้วว้าเรียบร้อย เราสามารถที่จะ จัดการกับพี่ดาบได้แล้วนะครับ โอเค เยี่ยมไปเลย อ่า ได้ดาวสีฟ้านะครับ ดาวสีฟ้า เยี่ยมไปเลย อ่า ไม่ดีเลย ไม่ดีไม่ดี The must choice one is strong. Strong, yes. We must warn the boss. อ้าวยังมีหัวหน้าที่ใหญ่ไปกว่าหัวหน้านี้ ไป ไปกันเถอะหนีไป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  เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปปลอบใจกับ หัวหน้าท่านเจ้าเมืองก่อน โอ้ it's you Mario คุณเอง ฉันรู้สึกสบายใจขึ้น อีกครั้งหนึ่ง มาริโอได้เข้ามาปลดปล่อยพวกเรา แล้วก็พวกเขาคือใคร คาเรน มาแล้วท่านเจ้าเมืองปลอดภัย โอ้ you alright คุณท่านเจ้าเมืองปลอดภัย อ๋อ มาริโอนี่เองที่เป็น ที่เข้ามาเพื่อ ช่วยพวกเรา เอาละ Princess now and just too much to bear เอา พูดเรื่อง มาริโอ ถ้าฉันจะไปถามคุณปู่ของฉันเพื่อความช่วยเหลือ เขารู้ทุกอย่าง อ่าขอโทษทีแต่ว่าคุณเป็นใครน่ะ อ๋อ ฉันชื่อเบลโล ฉันมาจาก เทพพลพร อ่าเป็น friend ของมาริโอ ก็ยินดีต้อนรับนะที่ Mushroom Kingdom อย่างที่ฉันพูด มาริโอคุณคือความหวังของเรา ได้โปรดมาริโอ คุณต้องไปช่วยเหลือ princess ด่วน เออ มาริโอ ฉันก็ติดหนี้คุณด้วย ไปด้วยกันเลย เอาไปที่ สถานที่ที่คุณปู่ฉันอยู่ปะ เขาช่วยเหลือได้ Come to Mushroom Kingdom in the first place อ่ะฉันมาที่นี่ทำไม แสดงว่าเป็นคนขี้ลืม อ่าฉันเดาว่า ฉันจะต้องค้นหาความจริงในไม่ช้า ป่า เรียบร้อยแล้วนะครับ พี่ดาบโดนจัดการเรียบร้อย แล้วเราจะทำยังไงกับ star ไปเดินรอบ ที่ไม่มีใช่ไหม ไม่มีก็ออก ออกไม่มีไอตัว สี แดงๆแล้ว อ่าท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีกลางวันเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไป save งานแป๊บหนึ่ง เราเสียพลังงานไปเยอะแค่ไหน ไป นอนหลับก่อน ปา นอนหลับเพื่อฟื้นฟูพลังงานนะครับ การนอนหลับเยอะๆ ตื่นมาป้า เดี๋ยวไป save งานข้างล่าง กระโดด save ปึ๊บ เยี่ยมไปเลย ตอนนี้ เราก็ไปทำภารกิจของเราต่อ ก่อนที่จะไป เราต้องไปซื้อของให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แวะซื้อของแป๊บหนึ่ง เขาจะเปิดทำการไหม นี่ไง เอาละเรามาซื้อของกันเถอะ มี mushroom สี่ honey syrup pick me up cleaning juice เสื้อเชิ้ต กางเกง กางเกงให้กับ น้องเมลโล่ใส่ใช่ไหม จัมชู Speed จะลดลงสำหรับมาริโอ Defense มาแมนโล เอามาซื้อ mushroom กัน ซื้อ honey syrup Pick me up Cleaning juice เก็บไว้ก่อนนะครับ เรียบร้อยละ Sell อะไร ไม่มีอะไร sell นะครับอ่ะ เราต้องไป save งาน เพราะว่าเดี๋ยวสิ่งของที่เราซื้อหายหมด ขี้เกียจจะต้องมานั่งซื้อใหม่นะครับ เรียบร้อยไป เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ episode นี้โปรดติดตามต่อไป สวัสดีครับ